เมื่อวันที่ 5 มีนาคม 2566 ในย่านคนรวยแห่งหนึ่ง ของเมืองไมอามีรัฐฟลอริดาคู่รักชาวมุสลิมหนุ่มสาวที่เพิ่งแต่งงานกันได้กลายเป็นศูนย์กลางของคดีอาญาที่น่าเศร้าสามี ซึ่งเป็นนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จในวัย 30 ต้นๆ เป็นที่รู้จักในด้านค่านิยมที่เข้มงวดและมุมมองอนุรักษ์นิยม ส่วนภรรยา ซึ่งเป็นผู้หญิงวัย 25 ปีที่มีภูมิหลังเรียบง่ายได้ย้ายมาอยู่ที่ไมอามีไม่นานหลังจากแต่งงานภายในเวลาเพียง1 เดือน หลังการแต่งงานความสัมพันธ์ก็จบลงด้วยความรุนแรงนำไปสู่การฆาตกรรมที่สร้างความตกตะลึงให้กับทั้งครอบครัวและญาติพักนี่น้อง ชุมชนท้องถิ่นอามีฮัสสันเป็นนักธุรกิจวัย 32 ปีเกิด และเติบโตที่ไมอามีรัฐฟลอริดาเขามาจากครอบครัวมุสลิมที่ร่ำรวย ซึ่งมีรากฐานมาจากตะวันออกกลางอามีเป็นที่รู้จักในเรื่องวินัยสงวนตัวและมุ่งมั่นกับงานอย่างมากครอบครัวของเขาเป็นเจ้าของอสังหาริมทรัพย์หลายแห่งทั่วฟลอริดาและอามีเพิ่งเข้ามาดูแลธุรกิจบางส่วน หลังจากสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาโทด้านการเงินแม้จะอาศัยอยู่ในเมืองที่ทันสมัย แต่อามีก็ยังคงยึดมั่นในหลักคำสอนอิสลามแบบดั้งเดิม และมีความภาคภูมิใจอย่างยิ่งใน โดยรักษาอัตลักษณ์ทางวัฒนธรรม และศาสนาของเขาไว้หลายคนที่รู้จักอามีต่างบรรยายว่า เขาเป็นคนเก็บตัวฉลาดหลักแหลมและจริงจังกับเรื่องครอบครัวมากเขาไม่ได้คบหาแบบผิวเผิน และเคยบอกครอบครัวว่าเมื่อถึงเวลาเขาต้องการภรรยาที่มีค่านิยมเดียวกันกับเขา โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่เคร่งศาสนามีความเคารพ และไม่มีประวัติความรักกับผู้ชายคนอื่น ภรรยาคือไลลาฟิตฮิลไลลาฟิตฮิลเป็นหญิงสาววัย 25 ปีเดิมที่มาจากเมืองเล็กๆ ในรัฐโอไฮโอเธอมีภูมิหลังที่ยากจน และเติบโตมาในครอบครัวมุสลิมที่เคร่งครัดอีลาเรียนวรรณคดีในวิทยาลัย และทำงานพาร์ทไทม์เป็นครูก่อนที่จะได้พบกับอามีอีลาได้รับการขนานนามว่าเป็นคนใจดีพูดจาไพเราะ และสุภาพเธอใฝ่ฝันที่จะแต่งงานและสร้างครอบครัวมา โดยตลอดอีลาได้พบกับอามีผ่านแอปพลิเคชันหาคู่ของชาวมุสลิม พวกเขาคุยกัน 2-3 สัปดาห์โดยยึดถือประเพณีอิสลามเป็นแนวทางก่อนที่จะให้ครอบครัวของพวกเขามีส่วนร่วมอามีบินไปโอไฮโอกับพ่อแม่ของเขาเพื่อขอแต่งงาน อย่างเป็นทางการอีลาและครอบครัวของเธอประทับใจในทัศนคติที่จริงจัง และความมุ่งมั่นในศรัทธาของเขาหลังจากผ่านไปหลายปี หลังจากสื่อสารกันมาหลายสัปดาห์และมั่นหมายกันอย่างเป็นทางการอีลาจึงย้ายไปไมอามีและทั้งคู่ก็ได้จัดพิธีแต่งงานเล็กๆ โดยมีญาติสนิทมาร่วมด้วยชีวิตหลังแต่งงานอามีและอีลาได้ย้ายเข้าไปอยู่ในคอนโดมิเนียมขนาดใหญ่ในย่านหรูแห่งหนึ่งของไมอามีภายในตกแต่งอย่างครบครันและอามีก็ดูแลให้อีลามีทุกสิ่งที่จำเป็นเพื่อให้เธอรู้สึกสบายใจ อีลาซึ่งเป็นคนใหม่ในเมือง และไม่คุ้นเคยกับกลุ่มเพื่อนของอามีจึงใช้เวลาส่วนใหญ่อยู่บ้าน เพื่อปรับตัวเข้ากับชีวิตใหม่ เธอมีเพื่อนเพียงไม่กี่คน มีเพื่อนอยู่ใกล้ๆและต้องพึ่งพากาศทั้งในด้านการเงินและอารมณ์ในช่วง 2-3 สัปดาห์แรก สถานการณ์ภายนอกดูเหมือนจะเป็นปกติอีลาโพสต์รูปภาพจากงานแต่งงาน 2-3 รูปลงในบัญชีโซเชียลมีเดียส่วนตัวของเธอแสดงความขอบคุณและตื่นเต้นกับชีวิตใหม่ของเธออย่างไรก็ตามอามี่ไม่เคยแชร์รูปภาพหรือโพสต์ใดๆเกี่ยวกับการแต่งงานเขายังคงรักษาความเป็นส่วนตัว เช่นเคยไม่ค่อยพูดถึงชีวิตส่วนตัวแม้แต่กับเพื่อนสนิทความคาดหวังที่แตกต่างกันแม้ว่าทั้งคู่จะเป็นมุสลิมแต่อามี่และไลลามาจากวัฒนธรรมที่หลากหลายความคาดหวังของอามี่ต่อการแต่งงานนั้นอิงตามประเพณีที่ค่อนข้างอนุรักษ์นิยมและเขาเชื่อว่าภรรยาควรเป็นคนเงียบๆเชื่อฟัง และไม่ค่อยเป็นที่สนใจเขาคาดหวังให้อีลาปฏิบัติตามกิจวัตรประจำวันอย่างเคร่งครัดที่บ้านหลีกเลี่ยงการเข้าสังคมโดยไม่ได้รับอนุญาตและอยู่ในกรอบของการแต่งกายและพฤติกรรมในทางกลับกันอีลาเติบโตมาในสภาพแวดล้อมที่ยืดหยุ่นกว่าเธอสวดมนต์แต่งกายสุภาพ และเคารพในคุณค่าทางศาสนาแต่เธอก็เชื่อใน การสื่อสารความเคารพซึ่งกันและกันและความเมตตาในชีวิตสมรสเธอพยายามปรับตัวให้เข้ากับกฎของอามี่แต่เมื่อเวลาผ่านไปเธอเริ่มรู้สึกอึดอัดและโดดเดี่ยวอามี่เริ่มตรวจสอบโทรศัพท์และถามคำถามอย่างละเอียดเกี่ยวกับอดีตของเธออีลารู้สึกสับสนและถูกล้อมจนมุมจึงพยายามทำให้เขามั่นใจว่าเธอไม่มีอะไรต้องปิดบังสัญญาณเริ่มต้นของปัญหาอารมณ์ของอามี่เริ่มเปลี่ยนไปประมาณ2 สัปดาห์หลังแต่งงานเขาเริ่มห่างเหินเงียบขรึมและบางครั้งก็หงุดหงิดกับเรื่องเล็กๆน้อยๆอีลาสังเกตเห็นว่าเขาจะออกจากบ้านโดยไม่บอกใคร บอกว่าเขาจะไปไหนและกลับมาตอนดึกบางครั้งเขาจะจ้องมองเธอเงียบๆราวกับกำลังครุ่นคิดอะไรบางอย่างอยู่นานหลายนาทีเมื่ออีลาถามว่าเกิดอะไรขึ้นอามี่ก็จะตอบว่าไม่มีอะไรแค่เหนื่อยแล้วเดินจากไปแม้ว่าจะไม่มีการโต้เถียงเสียงดังหรือการทะเลาะวิวาทกันในช่วงสัปดาห์แรกๆแต่บรรยากาศในบ้านก็เย็นชาลงอีลาเริ่มรู้สึกกลัวแต่ไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้นสำหรับเธอชีวิตสมรสยังใหม่และเธอหวังว่าทุกอย่างจะดีขึ้น ค่อยๆดีขึ้นตามเวลาและความอดทนเธอยังคงอธิษฐานและมองโลกในแง่ดีต่อไป โดยไม่ทันรู้ตัวว่าความสงสัยภายในของอามี่ได้หยั่งรากลึกลงไปแล้วจุดเปลี่ยนในชีวิตสมรสของอามี่และอีลาเริ่มต้นขึ้นอย่างเงียบๆผ่านบทสนทนาง่ายๆเป็นเย็นวันอาทิตย์ประมาณ3 สัปดาห์หลังจากงานแต่งงานของพวกเขาอีลากำลังเตรียมอาหารเย็นและอามี่ก็ดูผ่อนคลายพอที่จะนั่งที่โต๊ะอาหารเป็นครั้งแรกในรอบหลายวันอีลาต้องการกลับมาสานสัมพันธ์อีกครั้งเธอจึงยิ้มและถามว่าวัยเด็กของคุณเป็นอย่างไร คุณเป็นแบบนี้มาตลอดเลยเหรอ สนิทกับพ่อแม่ของคุณไหมอามี่ตอบสั้นๆว่าใช่พ่อสอนฉันทุกอย่างโดยเฉพาะเรื่องเกียรติยศของครอบครัวอีลาพยายามสานต่อบทสนทนา เธอเล่าถึงสมัยเรียนมหาวิทยาลัยงานพาร์ทไทม์ และเพื่อนๆที่เธอเคยมีก่อนย้ายไปไมอามี่ระหว่างที่เล่าความทรงจำเหล่านี้อีลาพูดถึงเพื่อนคนหนึ่งชื่ออดัมซึ่งครั้งหนึ่งเคยช่วยเหลือเธอในช่วงเวลาที่ยากลำบากในมหาวิทยาลัย เธอพูดอย่างไม่ใส่ใจไม่ได้เน้นย้ำอะไรเป็นพิเศษแต่อามี่ก็หยุดกินกระทันหันเขาเงยหน้าขึ้นแล้วถามว่า อดัมคือใครอีลาชะงักไปครู่หนึ่งด้วยความประหลาดใจกับคำถามนั้น เขาเป็นแค่เพื่อนสมัยเรียน เราเรียนกลุ่มเดียวกันเธออธิบายอามี่จ้องมองเธออยู่ครู่หนึ่งแล้วถามว่าเธอเคยอยู่กับเขาตามลำพังไหม คำถามนี้ทำให้อีลารู้สึกอึดอัดบางครั้งก็ใช่เธอตอบช้าๆเช่นในห้องสมุดหรือระหว่างทำโครงงานกลุ่มแต่มันก็ไม่ได้ไม่เหมาะสมอะไรสีหน้าของอามี่เปลี่ยนไปเขาไม่ได้ขึ้นเสียงแต่ขึ้นน้ำเสียง เย็นชาลงเธออยู่กับผู้ชายคนเดียวหรือเขาถามอีลาพยายามตอบอย่างอ่อนโยนใช่แต่ก็แค่เรื่องเรียนมันไม่ได้มีความหมายอะไรฉันไม่คิดว่ามันจะสำคัญอะไรตอนนี้เวรี่สำคัญจริงๆคืนนั้นเขาไม่พูดอะไรต่อเขานอนในห้องแยกโดยไม่ให้คำอธิบายใดๆเช้าวันรุ่งขึ้นเขาออกจากบ้านแต่เช้าอีลารู้สึกสับสนและเจ็บปวดเธอพยายามส่งข้อความหาเขาเพื่อถามว่าเขาโอเคไหมแต่ก็ไม่ได้รับคำตอบความหวาดระแวงและความหมกมุ่นเริ่มต้นขึ้นในวันต่อมาพฤติกรรมของอามี่ เริ่มสงสัยมากขึ้นเขาเริ่มเช็คโทรศัพท์ของไลลาตอนที่เธออาบน้ำเขาค่อยๆทบทวนอีเมลเก่าๆและโพสต์บนโซเชียลมีเดียของเธอเขาพบรูปถ่ายของอีลากับเพื่อนร่วมชั้นผู้ชายซึ่งไม่มีรูปไหนที่ไม่เหมาะสม เลยถึงกระนั้นอามี่ก็รู้สึกเหมือนถูกทรยศในใจเขาอีลาได้ทำลายความคาดหวังอันศักดิ์สิทธิ์ เธอมีอดีตที่เกี่ยวข้องกับการสนิทสนมกับผู้ชายคนอื่นแม้จะเป็นเพียงด้านวิชาการก็ตามอามี่ไม่เคยเผชิญหน้ากับอีลาโดยตรงอีกเลยเกี่ยวกับอดัมแต่เขากลับเริ่มถามคำถามด้วยวิธีที่แตกต่างออกไปคุณแน่ใจนะว่าคุณเล่าเรื่องชีวิตก่อนแต่งงานให้ฉันฟังหมดทุกอย่างเขาจะถามหรือคุณเคยทำอะไรที่ไม่อยากให้สามีรู้ไหมอีลาจะตอบอย่างตรงไปตรงมาและใจเย็นเสมอฉันเล่าทุกอย่างให้คุณฟังหมดแล้วไม่มีอะไรปิดบังแต่อามี่ไม่เชื่อเขาหมกมุ่นอยู่กับความคิดที่ว่าอีลามีพฤติกรรมไม่บริสุทธิ์ก่อนแต่งงานทัศนคติแบบเดิมๆของเขาที่ได้รับอิทธิพลจากแรงกดดันทางวัฒนธรรมและความภาคภูมิใจส่วนตัวทำให้เขาไม่สามารถยอมรับอดีตใดๆที่เกี่ยวข้องกับผู้ชายได้ในความคิดของเขาอีลาคุณค่าในฐานะภรรยาขึ้นอยู่กับความบริสุทธิ์ทั้งทางพฤติกรรม และประวัติเพื่อค้นหาการยืนยันความคิดของอามี่ยังคงวงเวียนอยู่ในหัวเขาโทรหาญาติห่างๆที่ทำงานอยู่ในบริษัทสืบสวนเอกชนและขอความช่วยเหลือส่วนตัวเขาต้องการให้ตรวจสอบประวัติของอีลาไม่ใช่เพื่อประวัติอาชญากรรมแต่เพื่อข้อมูลเกี่ยวกับชีวิตทางสังคมของเธอก่อนแต่งงานลูกพี่ลูกน้องลังเลแต่ก็ตกลงที่จะรวบรวมข้อมูลสาธารณะไม่กี่วันต่อมาลูกพี่ลูกน้องโทรหาอามี่และเล่าสิ่งที่เขาพบอีลาสำเร็จการศึกษาด้วย เกรดดีไม่มีประวัติอาชญากรรมและไม่เคยมีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องอื้อฉาว ในที่สาธารณะใดๆแต่มีรูปภาพที่ถูกแท็กไว้ 2-3 รูปจากเมื่อ 5 ปีก่อนเป็นรูปถ่ายหมู่จากทริปมหาวิทยาลัยแสดงให้เห็นอีลานั่งยิ้มอยู่กับเพื่อนผู้ชายสนุกสนานกันแค่นี้ก็เพียงพอแล้วเขาไม่ต้องการหลักฐานเพิ่มเขาตัดสินใจแล้วเขาเชื่อว่าอีลาไม่ได้ซื่อสัตย์เกี่ยวกับอดีตของเธอแม้ว่าเธอจะไม่เคยโกหกก็ตามความเชื่อทางวัฒนธรรมและความเชื่อส่วนตัวของเขานำเขาไปสู่ข้อสรุปหนึ่งเขาแต่งงานกับคนที่ในสายตาของเขาไม่เหมาะสม หันไปใช้ความรุนแรงนับจากนั้นเป็นต้นมาอามามี่ก็เลิกคุยกับอีลายกเว้นเมื่อจำเป็นเขาเริ่มเย็นชาทางอารมณ์เลิกกินข้าวกับเธอและแทบไม่ตอบสนองต่อการที่เธอพยายามจะพูดอีลารู้สึกว่ามีบางอย่างผิดปกติแต่ไม่รู้ว่าความรู้สึกถูกทรยศของอามี่นั้นฝังรากลึกลงไปแค่ไหน จากนั้นก็มาถึงจุดจบอามี่ไปพบแพทย์ไม่ใช่เพื่อตัวเองแต่เพื่ออีลาเขาชวนเธอไปตรวจร่างกายบอกเธอว่าเขาต้องการให้แน่ใจว่าทุกอย่างจะเรียบร้อยดีสำหรับครอบครัวในอนาคตอีลาตกลงโดยไม่รู้ตัว เกี่ยวกับเจตนาที่ซ่อนเร้นของเขาหลังจากการนัดหมายฮามี่ได้ถามหมอเป็นการส่วนตัวว่ามีสิ่งบ่งชี้ใดๆว่าอีลาเคยมีเพศสัมพันธ์ก่อนแต่งงานหรือไม่หมอผู้ซึ่งยึดมั่นในหลักจริยธรรมและการรักษาความลับทางการแพทย์ปฏิเสธที่จะให้ข้อมูลดังกล่าวอามี่เริ่มหงุดหงิดความต้องการหลักฐานเข้าครอบงำตรรกะของเขาคืนนั้นอามี่นั่งอยู่คนเดียวในรถที่จอดอยู่ใกล้ชายหาดจ้องมองคลื่นทะเลในใจเขาคิดแต่เรื่องเดิมๆซ้ำแล้วซ้ำเล่าเธอโกหกฉันเธอไม่ใช่ผู้หญิงอย่างที่ฉันคิดเธอไม่ได้เป็น สมควรได้รับเป็นภรรยาของฉันความคิดที่จะยุติชีวิตสมรสกลายเป็นเรื่องที่มืดมนยิ่งขึ้นอามี่ไม่ต้องการแยกทางกันอย่างสงบอีกต่อไปเขาต้องการแก้แค้นและในวันต่อมาเขาเริ่มวางแผนว่าจะจัดการอย่างไรจิตใจของอามี่มืดมนลงทุกวันสิ่งที่เริ่มต้นจากความสงสัยเงียบๆตอนนี้กลายเป็นความโกรธเงียบๆเขายังคงอาศัยอยู่ใต้ชายคาเดียวกันกับอีลาแต่ความอบอุ่นของชีวิตสมรสอันสั้นของพวกเขาได้หายไปอย่างสิ้นเชิงเขาพูดน้อยลงและมองเธอมากขึ้นสายตาของเขามองตามเธอไปทุกหนทุกแห่ง ตั้งแต่การแต่งกายไปจนถึงการนั่งการพูดและแม้กระทั่งการละหมาดอีลารู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงแต่ก็ยังไม่เข้าใจถึงขอบเขตทั้งหมดของสิ่งที่เกิดขึ้นในจิตใจของอามี่ความรู้สึกโดดเดี่ยวและการควบคุมตนเองอามี่ไม่ยอมให้อีลาออกจากอพาร์ตเมนต์เพียงลำพังอีกต่อไปเมื่อเธอขอไปมัสยิดหรือไปร้านขายของชำเขายืนยันที่จะขับรถพาเธอไปเองหรือบอกให้เธอรอจนกว่าเขาจะว่างเมื่อเธอเสนอตัวทำอาหารจานโปรดของเขาเขากลับปฏิเสธที่จะกินเมื่อเธอพยายามนั่งลงข้างๆเขาแล้วพูดเขาลุกขึ้นยืนแล้วเดินออกจากห้องไปความเงียบนั้นหนักอึ้งยิ่งกว่าคำพูดใดๆอีลาเริ่มเขียนบันทึกอีกครั้งซึ่งเป็นสิ่งที่เธอไม่ได้ทำมาตั้งแต่สมัยเรียนมหาวิทยาลัยในบันทึกนั้นเธอเขียนว่าฉันไม่รู้ว่าฉันทำผิดอะไร แต่อามี่มองฉันเหมือนเป็นคนอื่นเหมือนกับว่าฉันสอบตกในวิชาที่ไม่รู้ว่าตัวเองกำลังสอบอยู่ ในขณะเดียวกันอามี่ก็เลิกสวดมนต์เป็นประจำเขาใช้เวลาส่วนใหญ่อยู่ในห้องทำงานที่บ้านค้นหาฟอรัมออนไลน์ที่สนับสนุนการเคร่งครัดและบางครั้งก็ การตีความเรื่องเกียรติยศและความบริสุทธิ์ในชีวิตสมรสอย่างสุดโต่งเขาอ่านเรื่องราวของชายคนอื่นๆ ที่หย่าร้างภรรยาเพียงเพราะเคยมีความสัมพันธ์ในอดีตเรื่องราวเหล่านั้น ไม่ใช่คำเตือนแต่เป็นการตอกย้ำสิ่งที่เขาคิดอยู่แล้วนั่นคือผู้ชายมีสิทธิ์ที่จะขจัดความอับอายออกไปจากชีวิตด้วยวิธีการใดๆก็ตามอามี่เตรียมตัวสำหรับบางสิ่งบางอย่างประมาณ1สัปดาห์ก่อนเกิดเหตุการณ์เขาเริ่มดำเนินการอย่างเงียบๆและครุ่นคิดเขาถอนเงินสดจำนวนมากออกจากบัญชีธนาคารและเก็บไว้ในลิ้นชักที่ล็อกไว้ สำนักงานเขายังซื้อโทรศัพท์แบบใช้แล้วทิ้งและใช้มันเพื่อค้นหาคำศัพท์เฉพาะทางที่ต่อมากลายเป็นสิ่งสำคัญในระหว่างการสืบสวนวิธีกำจัดคนอย่างเงียบๆวิธีจัดฉากการบุกรุกและคดีฆาตกรรมในไมอามีที่ยังไม่คลี่คลายเขายังได้ไปที่ร้านขายปืนในท้องถิ่นโดยอ้างว่าป้องกันตัวและซื้อปืนพกขนาดเล็กที่ถูกกฎหมายเขาไม่เคยมีปืนมาก่อนเมื่อพนักงานร้านถามว่าเขามีเหตุผลเฉพาะเจาะจงหรือไม่อามี่ตอบเพียงว่าเพื่อความปลอดภัยของภรรยาผม เมืองนี้ไม่ปลอดภัยอย่างที่คิด เคยเป็นกลับมาบ้านอีลายังคงพยายามแก้ไขชีวิตแต่งงานของพวกเขา เธอส่งข้อความหวานๆให้เขาทำอาหารให้เขาและแม้กระทั่งถามว่า ขอพบนักปรึกษาปัญหาชีวิตคู่ได้ไหมอามี่ตกลงแต่ก็ไม่เคยนัดเขาเลยเขาสัญญาไว้ว่าจะพรุ่งนี้หรือสัปดาห์หน้าแต่ทุกครั้งที่อีลาเอ่ยถึงเรื่องนี้เขาก็หาทางเลี่ยงได้ สัญญาณของความกลัวเริ่มปรากฏให้เห็นเย็นวันหนึ่งอีลาโทรหาพี่สาวที่โอไฮโอเธอไม่ได้พูดอะไรมากนัก แต่น้ำเสียงของเธอเบาและระมัดระวัง ฉันคิดว่าอามี่คงโกรธฉันเธอพูดเบาๆฉันไม่รู้ว่าทำไมฉันลองถามเขาแล้วแต่เขากลับไม่เปิดใจเลยฉันรู้สึกเหมือนมีคนจับตามองฉันอยู่ตลอดเวลาหายใจลำบากในบ้านหลังนี้พี่สาวของเธอเริ่มกังวลและถามว่าอยากกลับบ้านไหม แต่อีลารีบตอบว่าไม่ค่ะ คิดว่าเดี๋ยวก็ดีขึ้นบางทีเขาอาจจะแค่เครียดฉันไม่อยากยอมแพ้เร็วขนาดนี้แค่เดือนเดียวเองความไว้วางใจในชีวิตแต่งงานของอีลาทำให้เธอมองไม่เห็นอันตราย เธออยู่ในนั้นเธอไม่รู้ว่าอามี่ได้ตัดสินใจไปแล้วสำหรับเขาอีลาได้กลายเป็นสัญลักษณ์ของความอัปยศสู่ส่วนบุคคลในโลกทัศน์ของเขาที่ถูกหล่อหลอมด้วยความภาคภูมิใจที่บิดเบี้ยวและอุดมคติที่แข็งกร้าวเธอได้นำความเสื่อมเสียมาสู่บ้านของเขาแม้ว่าเธอจะไม่ได้ทำอะไรผิดก็ตามคืนก่อนหน้าคืนก่อนเกิดเหตุการณ์อามี่และอีลาได้ร่วมรับประทานอาหารเย็นกันอย่างเงียบๆมันเป็นมื้อแรกที่พวกเขาได้กินด้วยกันในรอบกว่า1 สัปดาห์อีลาถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีและยิ้มอย่างอ่อนโยนตลอดค่ำคืนเธอยังพูดติดตลกเล็กน้อยเพื่อพยายามผ่อนคลายบรรยากาศ อามี่ ตอบกลับด้วยการพยักหน้าสั้นๆและสบตาเป็นครั้งคราวชั่วขณะหนึ่งอีลาคิดว่าสถานการณ์กำลังดีขึ้นหลังอาหารเย็นอามี่บอกอีลาว่าเขาอยากพาเธอไปที่ชายหาดเล็กๆในเย็นวันถัดไปเขาบอกว่าเขาอยากคุยด้วยเพื่อจะได้มีค่ำคืนที่ห่างไกลจากสิ่งรบกวนอีลาประหลาดใจแต่ก็ตกลงเธอรู้สึกมีความหวังเธอใช้เวลาทั้งวันในการเตรียมปิกนิกแบบง่ายๆและเลือกชุดที่เรียบร้อยเธอส่งข้อความหาน้องสาวในช่วงบ่ายว่าฉันคิดว่าฉันกับอามี่จะได้คุยกันอีกครั้งแล้วเขาบอกว่าเขา คืนนี้ฉันอยากไปทะเลบางทีนี่อาจจะเป็นจุดเปลี่ยนเธอไม่รู้ว่าอามี่เก็บปืนไว้ในช่องเก็บของหน้ารถเรียบร้อยแล้วชั่วโมงสุดท้ายของชีวิตปกติเย็นวันนั้นขณะที่พระอาทิตย์เริ่มตกดินอามี่และอีลาขับรถไปยังชายหาดที่เงียบสงบซึ่งอยู่ห่างจากไมอามี่ไปประมาณ 45 นาทีไม่มีผู้คนพลุกพล่านไม่มีแสงไฟเมืองมีเพียงสายลมและเสียงคลื่นอีลาปูผ้าห่มผืนเล็กแล้วเริ่มแกะอาหารอามี่ยืนมองทะเลอย่างเงียบๆพวกเขานั่งเคียงข้างกันสักพัก นาทีแห่งความเงียบอีลาพยายามเริ่มต้นบทสนทนาโดยพูดว่าที่นี่สวยงามมากบางครั้งฉันก็คิดถึงชายหาด อามี่พยักหน้าจากนั้นเขาก็ถามว่าเธอจะยังรักฉันไหมถ้าฉันเลิกเป็นคนที่เธอคิดว่าฉันเป็นอีลาหันไปหาเขาด้วยความประหลาดใจแน่นอนทุกคนต้องดิ้นรนแต่ฉันรักในสิ่งที่เธอเป็นและสิ่งที่เธอพยายามจะเป็นอามี่ไม่ได้พูดอะไรความเงียบกลับมาหนักอึ้งกว่าเดิมเมื่อดวงอาทิตย์ลับขอบฟ้าชายหาดก็มืดลงมีเพียงแสงจากดวงจันทร์และอากาศ ซึ่งจอดอยู่ห่างออกไปเพียงไม่กี่เมตร เสียงคลื่นเบาๆยังคงซัดเข้าหาฝั่งแต่ความเงียบระหว่างทั้งคู่กลับหนาทึบ และเย็นเยือกอีลาพยายามทำลายความเงียบอีกครั้งอามี่เธอพูดเบาๆฉันดีใจที่เรามาที่นี่ฉันคิดว่าเราต้องการช่วงเวลาแบบนี้แค่เราสองคนฉันรู้ว่าช่วงนี้อะไรๆมันแปลกๆแต่ฉันอยากจะแก้ไขอะไรก็ตามที่ผิดพลาดจริงๆอามี่มองเธอโดยไม่พูดอะไรดวงตาของเขานิ่งสงบใบหน้าของเขาอ่านไม่ออกหลังจากหยุดไปครู่หนึ่งในที่สุดเขาก็ตอบว่าคุณคิดจริงๆหรือ มีอะไรผิดปกติหรืออีลาลังเลใช่เธอทำตัวห่างเหินฉันรู้สึกเหมือนทำร้ายเธอไปบ้างแต่ฉันไม่รู้ว่าฉันทำอะไรผิด อามี่ลุกขึ้นยืนช้าๆแล้วเดินไปทางน้ำ เขามองออกไป 2-3 วินาที แล้วหันกลับมาหาเธอเธอโกหกฉันเขาพูดด้วยน้ำเสียงราบเรียบสีหน้าของอีลาเปลี่ยนไป อะไรนะโกหกเธอเหรอ ตอนที่เธอไม่ซื่อสัตย์เขาพูดต่อพลางเดินกลับไปหาเธอเกี่ยวกับอดีตของเธอเกี่ยวกับตัวตนของเธอเกี่ยวกับผู้ชายที่อยู่ตรงหน้าฉัน อีลา สั่นสะท้านอย่างเห็นได้ชัด อามี่ฉันไม่เคยโกหกเธอฉันบอกทุกอย่างที่ทำได้ฉันเคารพชีวิตสมรสของเราเสมอฉันไม่ได้ทำอะไรผิด แต่อามี่ดูเหมือนจะไม่ได้ยินคำพูดของเธอสีหน้าของเขายังคงแข็งกร้าวเคารพสิทธิการแต่งงานกับผู้ชายโดยไม่บอกทุกอย่างถือเป็นการเคารพหรือไม่ การแสร้งทำเป็นบริสุทธิ์ตอนนี้อีลาลุกขึ้นยืนด้วยความสับสนและหวาดกลัวอามี่ฉันไม่เข้าใจฉันไม่เคยทำอะไรที่ทำให้คุณเสื่อมเสียเกียรติฉันเข้ามาในชีวิตสมรสนี้ด้วยความซื่อสัตย์และความรักเขาสูดหายใจเข้าลึกๆมันไม่ใช่ เกี่ยวกับสิ่งที่คุณคิดว่าเป็นการเสื่อมเสียชื่อเสียงมันเกี่ยวกับสิ่งที่ฉันคาดหวังสิ่งที่ฉัน ต้องอยู่ด้วยอีลาค่อยๆถอยห่างเสียงของเธอสั่นเครือคุณกำลังพูดเรื่องอะไรกัน ในขณะนั้นเองอามี่หันไปทางรถเขาเปิดประตูฝั่งผู้โดยสารและเอื้อมมือเข้าไปในช่องเก็บของอีลายืนนิ่งขณะที่เขาดึงปืนพกสีดำขนาดเล็กที่เขาซื้อมาเมื่อหลายวันก่อนออกมาดวงตาของเธอเบิกกว้างด้วยความไม่อยากจะเชื่ออามี่คุณกำลังทำอะไรอยู่เขาไม่ได้ตอบน้ำตาของอีลาเริ่มคลอเบ้าขณะที่เธอยื่นมือออกไป พยายามทำให้เขาสงบลงได้โปรดอย่าทำแบบนี้เรากลับบ้านได้เราคุยกันได้ไม่ว่าเธอจะคิดอะไรอยู่มันไม่จำเป็นต้องจบลงแบบนี้แต่อามี่ตัดสินใจไปแล้วสำหรับเขาเรื่องนี้ไม่ใช่แค่เรื่องของไลลาแต่มันคือการชำระล้างความหยิ่งโสของเขาเขาหมกมุ่นอยู่กับความคิดเรื่องการควบคุมความบริสุทธิ์และชื่อเสียงจนมองไม่เห็นเหตุผลอีกต่อไปฉันไว้ใจเธอเขาพูดอย่างเย็นชาแต่เธอไม่ใช่ผู้หญิงอย่างที่ฉันคิด อามี่ฉันคือผู้หญิงคนนั้นฉันไม่เคยทรยศเขายกมือขึ้น ปืนค่อยๆดังขึ้นและอีลาก็ยกมือทั้งสองขึ้นได้โปรดเธอเธอกระซิบเสียงของเธอสั่นเครือเรายังใหม่ อยู่เราแก้ไขเรื่องนี้ได้อย่าทิ้งชีวิตของคุณไปชั่วขณะหนึ่งความเงียบกลับมาอีกครั้งมีเพียงสายลมคลื่นและหัวใจที่แตกสลายสองดวงที่ยืนอยู่ในความมืดจากนั้นเสียงปืนนัดเดียวก็ดังก้องไปทั่วชายหาดอีลาทรุดลงกับพื้นร่างของเธอล้มลงข้างปิกนิกที่ไม่มีใครแตะต้องอามี่ยืนนิ่งปืนยังคงยกขึ้นหายใจหอบใบหน้าของเขาซีดเซียวมือของเขาสั่นผลที่ตามมา ฉากนั้นหลังจากนั้นไม่กี่นาทีอามี่ก็วางปืนลงและก้าวถอยหลังเขามองร่างไร้วิญญาณของอีลาแต่ดวงตากลับไม่รู้สึกโล่งใจมีเพียงความว่างเปล่าเขาได้ทำในสิ่งที่คิดว่าจำเป็นแล้วแต่มันก็ไม่ได้ทำให้รู้สึกพอใจมีเพียงความเงียบงันแทนที่จะหนีจากที่เกิดเหตุอามี่ขับรถกลับบ้านเขาถอดเสื้อที่เปื้อนเลือดออกใส่ลงในกระเป๋าแล้วนั่งลงบนขอบเตียงโทรศัพท์อยู่ในมือเกือบชั่วโมงที่เขาไม่ได้ทำอะไรเลย ในที่สุดเวลาประมาณ 23:30 น.เขาจึงโทรหา 911 ผมต้อง รายงานอะไรหน่อยสิเขาพูดอย่างใจเย็นผมเพิ่งยิงภรรยาผมเจ้าหน้าที่รับสายถามรายละเอียดและอามี่ก็บอกโดยไม่แสดงอารมณ์ใดๆเขาบอกสถานที่เกิดเหตุอธิบายอาวุธที่ใช้ และรอตำรวจมาถึงอย่างเงียบๆเมื่อเจ้าหน้าที่ไปถึงชายหาดพวกเขาพบศพของไลลาตรงจุดที่อามี่บอกไว้พอดีที่เกิดเหตุไม่มีใครสังเกตเห็นปืนวางอยู่ใกล้ๆไม่มีร่องรอยการต่อสู้ใดๆเห็นได้ชัดว่าเธอไม่ได้วิ่งหนีเธอไว้ใจเขาแม้ในช่วงเวลาสุดท้ายย้อนกลับไปที่ อามี่ถูกจับกุมโดยไม่มีการขัดขืนเขาไม่ได้พูดอะไรกับเจ้าหน้าที่และขอทนายความเมื่อถูกถามว่าการยิงครั้งนี้เป็นการป้องกันตัวหรือไม่อามี่ตอบว่าเปล่าผมวางแผนไว้ผมแค่ทนฟังคำโกหกของเธอไม่ได้หลังจากถูกจับกุมอามี่ฮัสสันถูกตั้งข้อหาฆาตกรรมโดยเจตนาซึ่งเป็นความผิดร้ายแรงตามกฎหมายของรัฐฟลอริดาเนื่องจากเขาสารภาพโดยสมัครใจว่าได้ยิงภรรยาและยอมรับว่าได้วางแผนไว้ล่วงหน้าคดีนี้จึงถูกพิจารณาในฐานะอาชญากรรมที่วางแผนไว้ล่วงหน้า กระบวนการทางกฎหมายไม่ล่าช้าหลักฐานมีความน่าเชื่อถือและอัยการเขตท้องถิ่น ตัดสินใจใช้โทษสูงสุดตามที่กฎหมายกำหนดอามี่ถูกคุมขังโดยไม่มีการประกันตัวในเรือนจำไมอามีทีมกฎหมายของเขาได้ร้องขอการประเมินสุขภาพจิตโดยอ้างว่าแรงกดดันทางวัฒนธรรมและความไม่มั่นคงทางอารมณ์อาจส่งผลกระทบต่อการตัดสินใจของเขาอย่างไรก็ตามนักจิตวิทยาที่ศาลแต่งตั้งพบว่าเขามีความสามารถเพียงพอที่จะขึ้นศาลเขามุ่งมั่น ที่จะมีสุขภาพจิตที่ดีและตระหนักถึงการกระทำของเขาในขณะที่ถูกคุมขัง ฆาตกรรมในระหว่างการพิจารณาคดีเบื้องต้น อัยการได้นำเสนอข้อเท็จจริงอย่างชัดเจนอามีพาภรรยาไปยังสถานที่ห่างไกลนำอาวุธปืนมาด้วยรอจนกระทั่งอยู่กันตามลำพังและยิงเธอเสียชีวิตด้วยกระสุนนัดเดียวพวกเขาได้ให้หลักฐานเกี่ยวกับประวัติการค้นหาทางอินเทอร์เน็ตของอามีการซื้อปืนและการถอนเงินสดของเขาก่อนหน้าเกิดเหตุไม่กี่วันพวกเขายังส่งบันทึกส่วนตัวที่เขียนด้วยลายมือของอีลาและข้อความล่าสุดของเธอถึงสมาชิกในครอบครัวซึ่งแสดงให้เห็นถึงความกลัวและความสับสนที่เพิ่มมากขึ้นของเธอของอีลา ครอบครัวเดินทางจากโอไฮโอเพื่อเข้าร่วมการพิจารณาคดีทุกครั้งพ่อแม่และพี่สาวสองคนของเธอให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนเพียงครั้งเดียวโดยกล่าวว่า เราหัวใจสลายอีลาเดินทางมาไมอามีด้วยความหวังเต็มเปี่ยมเชื่อมั่นในชีวิตสมรสที่สร้างขึ้นบนความไว้วางใจเธอไม่สมควรได้รับสิ่งนี้ไม่มีผู้หญิงคนใดสมควรได้รับสิ่งนี้ความโศกเศร้าของพวกเขายังคงปรากฏให้เห็นตลอดการพิจารณาคดีทนายความของอามี่ไม่ได้ปฏิเสธการฆาตกรรมแต่เขากลับมุ่งเน้นไปที่การโต้แย้งเพื่อให้ได้รับโทษที่เบาลงเขาอธิบายว่าอามี่เติบโตมาในครอบครัวที่มีแนวคิดอนุรักษ์นิยม ความคาดหวังเกี่ยวกับการแต่งงานและเกียรติยศฝังรากลึกฝ่ายจำเลยอ้างว่าอามี่รู้สึกติดอยู่ในกรอบระหว่างค่านิยมทางวัฒนธรรมกับความเป็นจริงสมัยใหม่และสภาพอารมณ์ของเขาแย่ลงหลังจากค้นพบรายละเอียดเกี่ยวกับอดีตของไลลาซึ่งพวกเขาอ้างว่ารายละเอียดเหล่านี้ขัดแย้งกับความเชื่อที่ฝังรากลึกของเขาฝ่ายโจทก์ปฏิเสธข้อโต้แย้งนี้พวกเขาชี้แจงให้คณะลูกขุนทราบอย่างชัดเจนว่าแรงกดดันทางวัฒนธรรมหรือความผิดหวังส่วนตัวไม่สามารถนำมาเป็นข้ออ้างในการฆาตกรรมได้ฝ่ายโจทก์ระบุว่านี่ไม่ใช่ความผิดทางอาญาที่เกิดจากอารมณ์แต่เป็นการ ตัดสินอย่างเย็นชารอบคอบ และ ตั้งใจเขามีเวลาหลายวันให้พิจารณาใหม่เขามีทางเลือกอื่น แต่เขากลับเลือกใช้ความรุนแรงการพิจารณาคดีใช้เวลา3 สัปดาห์มีการเรียกพยานหลายคนรวมถึงผู้เชี่ยวชาญด้านนิติวิทยาศาสตร์นักสืบและญาติของไลลาภาพหน้าจอการค้นหาออนไลน์ของอามี่และบันทึกการสอบสวนของเขาถูกแบ่งปันกับคณะลูกขุนช่วงเวลาที่น่าประทับใจที่สุดเกิดขึ้นเมื่อมีการเล่นบันทึกเสียงการโทร 911 ของอามี่ในศาลด้วยน้ำเสียงที่สงบเขากล่าวว่า ผมเพิ่งยิงภรรยาของผม น้ำเสียงที่ไร้อารมณ์ของเขาทำให้หลายคนตกใจ ห้องพิจารณาคดีในคำแถลงสุดท้ายอามี่กล่าวว่าผมไม่ได้เกลียดเธอผมแค่รู้สึกว่าทุกสิ่งที่ผมเชื่อมั่นกำลังพังทลายลง ผมคิดว่าผมทำในสิ่งที่ถูกต้องเขาไม่ได้ขอโทษครอบครัวของไลลาโดยตรงหลังจากการพิจารณาคดีเป็นเวลา2 วันคณะลูกขุนได้มีคำตัดสินเป็นเอกฉันท์ เขามีความผิดฐานฆาตกรรมโดยเจตนาผู้พิพากษาได้ตัดสินจำคุกตลอดชีวิตอามี่ตามกฎหมายของรัฐฟลอริดาโดยไม่มีสิทธิ์พักโทษในคำกล่าวโทษผู้พิพากษากล่าวว่าคุณไม่ได้อยู่ภายใต้ ภัยคุกคามคุณไม่ได้ถูกทำร้ายคุณไม่ได้อยู่ในอันตรายคุณเพียงแค่เลือกทางที่ร้ายแรงและไม่มีเหตุผลอันสมควรคุณฆ่าหญิงสาวที่ไว้ใจคุณศาลนี้ไม่เห็นเหตุผลที่จะให้อภัยเลย อามี่ไม่แสดงปฏิกิริยาใดๆต่อคำพิพากษาเขาถูกนำตัวกลับเข้าคุกทันทีเพื่อรับโทษจำคุกตลอดชีวิต คดีนี้ได้รับความสนใจจากสื่อในระดับปานกลาง โดยสาธารณชนให้ความสนใจกับอันตรายของการควบคุมความเข้าใจผิดทางวัฒนธรรมในความสัมพันธ์และความเชื่อส่วนตัวที่บิดเบือนอาจนำไปสู่ความรุนแรงได้หลายคน ผู้ชมต่างรู้สึกไม่สบายใจกับความสงบ และระเบียบวินัยของอามี่จนกระทั่งและแม้กระทั่งหลังเกิดเหตุ ฆาตกรรมสำหรับครอบครัวของไลลาผลลัพธ์ทางกฎหมายนำมาซึ่งความยุติลงบ้างแต่กลับไม่ใช่ความสงบสุขพวกเขากลับไปโอไฮโอพร้อมข้าวของของเธอรวมถึงสมุดบันทึกที่เธอเก็บไว้ในช่วงสัปดาห์สุดท้ายคดีโศกนาฏกรรมของอามี่ฮัดสันและไลลาฟิตฮิลทิ้งรอยแผลลึกไว้ในใจทุกคนที่ติดตามคดีนี้แม้ว่าคดีนี้ จะไม่ได้เป็นข่าวพาดหัวระดับชาติทั้งในชุมชนท้องถิ่นและออนไลน์แต่มันก็จุดประกายให้เกิดการพูดคุยอย่างจริงจังเกี่ยวกับการควบคุมวัฒนธรรม และ อันตรายเงียบงันภายในความสัมพันธ์ที่ดูเหมือนปกติภายนอกเรื่องราวของไลลายังคงอยู่การเสียชีวิตของไลลาไม่เพียงแต่เป็นการสูญเสียส่วนตัวของครอบครัวเท่านั้นแต่ยังเป็นเครื่องเตือนใจว่าการทำร้ายจิตใจความโดดเดี่ยวและการควบคุมตนเองสามารถทวีความรุนแรงขึ้นได้ในช่วงหลายสัปดาห์หลังการพิจารณาคดีครอบครัวของเธอได้ก่อตั้งมูลนิธิเล็กๆในนามของเธอโดยมุ่งเน้นที่การสนับสนุนผู้หญิงโดยเฉพาะผู้หญิงมุสลิมที่รู้สึกไม่ปลอดภัยในชีวิตสมรสหรือเผชิญกับแรงกดดันให้เก็บตัวเงียบมูลนิธิยังส่งเสริมสุขภาพที่ดีอีกด้วย การให้ความรู้เกี่ยวกับความสัมพันธ์สำหรับคู่รักที่ต้องปรับตัวเข้ากับความแตกต่าง ทางวัฒนธรรมอามีนาพี่สาวของเธอได้กล่าวสุนทรพจน์ในงานแรกๆของมูลนิธิเธอกล่าวว่าพี่สาวของฉันเชื่อในความรักความเมตตาและการสร้างครอบครัวเธอไม่รู้ว่ากำลังถูกตัดสิน ถูกทดสอบและถูกตามเธอเชื่อว่าเธอปลอดภัยเมื่ออยู่กับสามีความไว้วางใจนั้นถูกทำลายลงในทางที่เลวร้ายที่สุดปัจจุบันเรื่องราวของไลลาถูกนำไปเผยแพร่ในเวิร์กช็อป และกลุ่มสนับสนุนในฐานะกรณีศึกษาไม่ใช่แค่เกี่ยวกับความรุนแรงในครอบครัวเท่านั้นแต่ยังเกี่ยวกับ ความสำคัญของการสื่อสารอย่างเปิดเผยความยินยอมและความเข้าใจซึ่งกันและกันในความสัมพันธ์ข้ามวัฒนธรรมบันทึกประจำวันของเธอซึ่งได้รับอนุญาตจากครอบครัวได้รับการตีพิมพ์บางส่วนในบทความเกี่ยวกับสัญญาณเตือนทางอารมณ์ในชีวิตสมรสภาพรวมคดีของอามี่ยังก่อให้เกิดคำถามยากๆในชุมชนมุสลิมบางส่วนผู้นำศาสนาบางคนประณามการกระทำของเขาอย่างเปิดเผยโดยระบุว่าไม่มีศาสนาใดรวมถึงศาสนาอิสลาม ที่สนับสนุนความรุนแรงต่อผู้หญิง หรือสนับสนุนการฆาตกรรมในนามของเกียรติยศคนอื่นๆ เรียกร้องให้มีการเปิดเผยมากขึ้น บทสนทนาเกี่ยวกับความคาดหวังทางวัฒนธรรม โดยเฉพาะอย่างยิ่งเกี่ยวกับการแต่งงานความบริสุทธิ์ และการควบคุมอาจเป็นอันตรายได้หากไม่ได้รับความสมดุล ด้วยความเห็นอกเห็นใจ และเหตุผลในวงการกฎหมายคดีนี้ถูกนำมาศึกษา เพื่อเป็นตัวอย่างว่าความเชื่อส่วนบุคคลหากไม่ได้รับการตรวจสอบ สามารถบิดเบือนการตัดสินได้อย่างไรอามี่ได้รับการศึกษาประสบความสำเร็จและไม่เคยใช้ความรุนแรงมาก่อนแต่ภายในใจเขากลับสร้างความคาดหวังเกี่ยวกับการแต่งงานที่เข้มงวด และไม่สมจริงแทนที่จะสื่อสารกับภรรยาหรือแสวงหาคำแนะนำที่เหมาะสมเขากลับเลือกที่จะกระทำตามความภาคภูมิใจและ ความสงสัยผู้เชี่ยวชาญด้านจิตวิทยายังได้อภิปรายกรณีนี้ ในฟอรัมและวารสารต่างๆ พวกเขาสังเกตเห็นการแยกตัวทางอารมณ์ของอามี่สัญญาณของความหมกมุ่น และการผสมผสานที่อันตรายระหว่างแรงกดดันทางวัฒนธรรม และความไม่มั่นคงในตนเองนักบำบัดคนหนึ่งเขียนว่า นี่ไม่ใช่การระเบิดของความโกรธอย่างฉับพลัน แต่มันเป็นไปอย่างช้าๆเงียบๆและมีการวางแผนไว้นั่นคือสิ่งที่ทำให้มันน่ากลัวยิ่งขึ้นเป็นเรื่องราวเตือนใจสำหรับหลายๆคน เรื่องราวนี้เป็นเสมือนคำเตือนเราว่าอันตรายไม่ได้มาพร้อมกับการตะโกน หรือรอยฟกช้ำเสมอไปบางครั้งมันก็ มาพร้อมกับความเงียบความเย็นชาและการควบคุมตัวเองอีลาไม่ได้เพิกเฉยต่อความห่างไกล ในชีวิตสมรสของเธอเธอตั้งคำถามเธอพยายามแก้ไขปัญหาแต่เธอไม่มีทางรู้เลยว่าอามี่ได้หันความคิดของเขาไปสู่ความรุนแรงแล้วข้อความสุดท้ายจากโศกนาฏกรรมครั้งนี้ไม่ได้เกี่ยวกับความยุติธรรมเพียงอย่างเดียวแต่เกี่ยวกับความตระหนักรู้มันเกี่ยวกับความจำเป็นในการมองข้ามรูปลักษณ์ภายนอกและติดต่อกับคนที่รักซึ่งอาจรู้สึกโดดเดี่ยวแม้ในความสัมพันธ์ที่มั่นคงความคิดสุดท้ายอีลาเป็นลูกสาวพี่สาวเป็นเพื่อน และภรรยาชีวิตของเธอต้องจบลงอย่างกระทันหันไม่ใช่เพราะคนแปลกหน้าแต่เพราะคนที่เธอไว้ใจที่สุดตอนนี้อามี่ต้องอยู่ในคุกไม่ใช่แค่ร่างกายแต่จิตใจยังถูกกักขังไว้ด้วยความเชื่อของตัวเองความไม่เข้าใจความรักและความล้มเหลวในการขอความช่วยเหลือก่อนที่จะสายเกินไปความเจ็บปวดที่เกิดขึ้นไม่อาจย้อนกลับคืนได้แต่เรื่องราวของเธออาจช่วยให้คนอื่นๆหลีกเลี่ยงเส้นทางที่คล้ายคลึงกันได้